เพื่อเพื่อเพื่อความดุร้ายเว้ย
คิว
บวกเพื่อความดุร้ายไปนึงนะ
ได้ เกี่ยวกาดวะ
เกี่ยวกาดเกี่ยวกาดเกี่ยวกาดเดี๋ยวไปนึงปรับปรับปรับจะปรับปรับ
อย่างนี้กูเป็นสิบ มีสิบนึง
เป็นงอนไก่ไปออก
ใช่
เอาเอากวกเอา
เอาเอา
บอกเฮ็ดหยัง
เป็นอย่าง
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ตอนนี้อยู่เกม Among Us นะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วเย้ตอนนี้เราอยู่กับอ่าคุณดอมแล้วคุณไม้แล้วก็คุณฟุกนะครับที่เป็นยูนิคอร์นครับคุณฟุกเป็นยูนิคอร์นส่วนใครนี่สีแดงเป็นโควิดเนี่ย
โควิด อะไรวะเป็นงอนไก่แมง
งอนงอนไก่
งอนไก่แมง
และและตัวสีฟ้าก็อ่าเป็นเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากคุณไม้นะครับคุณไม้ ไม้นะครับก็โอเคครับก็ไปเริ่มกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับโอเคเริ่มเลย let's go เริ่มเริ่มเริ่ม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูได้เป็นกูได้เป็นกูได้เป็น
คิดยืด
การการเล่นของเรามันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ <laughs> การเล่นของเรามันจะพูดคุยกันได้
บักได้ตาย
เออบอกไหนปิดไฟ
อืม
อ๋อกูอยู่ห้องไหนเนี่ย อ๋อห้องเปลี่ยนไปเหรอ
ฮะ
เอาแมปเปลี่ยนเหรอ
เยี่ยนบอก
บ่ได้ละ
เอาบอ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 
โอเคไปกลับมาแล้ว
มึงยังเก็บจำเกมเล่นวิธีเล่นเกมได้อยู่บ่
กูจำได้กูจำได้กูจำได้
ง่ายๆครับตอแหล
เออใช่ ตอนแรกให้ถึงที่สุด การเล่นแบบปกติของเรามันจะเป็นแบบนี้ การเล่นแบบธรรมดาและไม่ธรรมดา กูมีคิวเลยนะกูอันตรายนะ
อืม มีตรง
อ่าเลยนะ
ประตูอะ รู้สึกอยากหัวเขาคิวออกไป จาก
จอมโจรจอมโจรโตกูโคตรอันตรายนะ อืม
คนใดอยู่หน้าห้องกูวะ
ไม่รู้
รีบไปรีบมาอยู่ เอ๊ะบอกเราเพิ่งเงียบมาผมเป็นตายไปแล้วเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปกดไปกดไปกด ไปกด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  ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วเกมนี้นะ สแกนแล้ว
ไปแล้วบ่ เอ้ยคนเดียว
สแกนแล้วสแกนแล้ว เฮ้ยกูสแกนเลย
เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งละเฮ้ย
เฮ้ยอีกข้างนึงเว้ย
มาอย่างสองคน
ทางหนึ่งละ
เฮ้ยเหลืออีกสามสิบวินะเว้ย
ทางหนึ่งละ
เอ้ย
เฮ้ยกูหกดอมเป็นว่ะหกดอม มึงเป็นล่ะ ไอ้เหี้ยมึง
เหี้ยยัง
บริสุทธิ์มึงมึงต้องความความบริสุทธิ์เว้ย
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์มึงต้องสแกนเว้ยกูสแกนครั้งนึง มากมาก
บริสุทธิ์เหี้ยเนี่ยกูตายไปอยู่
ไอ้เหี้ย
มึงเรากำลังขาเชื่ออยู่
ถือปาดคอย
ไอ้เหี้ยกูว่าเราเปิดประตูมาตื้อดื้อ ไม่รู้ไหมมายืนรอกู
ไอ้เหี้ยแม่งตาแรกกันชิบหายวายวอดกันเบิดแล้วนี่
เขาเพิ่งออกว่ะ
เงือกคนกากบาทที่กดย้อนกลับ ไอ้เหี้ยไม่มันยืนถ่ากูอยู่แม่ มันก็รู้ว่ากูอยู่
โคตรเหี้ย
มันยืนด่ากูอ่ะอู้ ไอ้เหี้ย บอกโอเค ไม่โอเค
ไม่โอเค
ประเดิมศพแรกเลยดอม
ประเดิมส้มแรก
ศพแรกของวัน
อ่า
ผู้ใดตายคนที่สอง
โมเป็นกูแล้วกันละ
บักฟุก
ผมพูด
มาพูดแต่ แม่งปล่อยกูสแกนคนเดียวไอ้เหี้ย ปล่อยกูสแกนคนเดียว
สู้น่าจะเป็น
เฮ้ยบักฟุกเป็น
เดี๋ยว ใจเย็น
เฮ้ยกูเป็น
เอามายังบ่ครบ
กูเป็นคนดีเว้ย
อ่ะกูมาที่หลังเลย
ผมแบบเป็น
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
ตามกูมาแค่คิวมึงก็รู้แล้วแ
อย่า เฮ้ย คิวกูมาเกี่ยว
แค่คิวมึงก็รู้แล้ว
เฮ้ยไม่ได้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 
อืมเอาอีกแล้วเอาอีก
อืม อีกแล้วเลย ไอ้เหี้ยแบบมันกดนิวเคลียร์
เดี๋ยวสูสูไปซ้ายหรือไปขวาเนี่ย
กูอยู่ใกล้ๆเลยแหละ โอเค
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ทำงานทำงานทำงานหาหาหา
มึงตามกูมายังวัน
อืม
อืมน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยหวัสดีคน ของนั้น
<laughs>
เดี๋ยวกูเช็คก่อนเช็คก่อน
ยังไม่มีตายยังไม่มีใครตาย
โอเคโอเค
อืม อืม แล้วภารกิจกูอยู่ไหนล่ะสุ กอกน้ำแม่นปะบ่แม่น
ผู้ใดใส่หูฟังนะมามานี่นะ
เออ อือฮึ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 ตัวแดงๆน่ะตัวแดงๆมึงทำซะกูไม่ทำตัวแดงๆเออไปเลยไปเลยไอ้งอนไก่
เวทก็ได้เวทก็ได้ เฝ้ากูดีเฝ้ากูดีเฝ้ากูดี
เอากูเฝ้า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 
เฝ้าเฝ้า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปใกล้ไหมอย่า
เฮ้ย เอากูเฝ้าไกลๆนอกระยะแล้ว
เอออยู่นอกระยะนอกระยะอ่า
สอบยังไงวะ
เรากูรู้อยู่ดอกมึงมึงมีวิธีมึงมีวิธีส่อมมันดอกมึงทวงเวลา
ขึ้นเสียงขึ้นเสียง ต้องใช้คือเสียง
เฮ้ยสู้บักดอมทวงเวลาเว้ยมันเป็น
ดูเวลาเฮียยังพยายามเฮ็ดอยู่นี่ไม่ก็เห็นนะ
มันเป็น ออกไปออกไปเดี๋ยวกูเฮ็ดเอง
มากูกูเฮ็ดเฝ้า
เออบอกไม่เฮ็ดเราเพื่อเดียว
แล้วโอเคแล้ว
โอ้จบละจบละ
กูเฮ็ดบ่เป็นแม่นี่มึงอ่ะนะ
โอ้ ไฟไฟสงสัย เฮ้ยคิ้วกูไงว่าคิ้วกูมันบ่งบอกว่ากูเป็นคนดีเว้ย
แค่คิวมึงก็ชั่วร้ายแล้วแม่
ภารกิจอันนี้มัน แม่งเวทอัน นี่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 สูนี่นี่มามามาหามามาหมดสแกนมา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 
เอ ออยู่ได้ได้ได้
แม่นบ่วะ
โมแมนน่ะ โมแมนมึงไม่ได้อยู่ห้องสแกนไอเวนเฮ้ยจุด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 
มาเลย
ฮัลโหลโอ้
อย่าอย่า
มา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 ดิมาดิมาแม่มาแม่มาแม่
แต่เว้ย โอเคโอเคมามามาเบิ้ง
มาดิมามามา
เอาเลยมา มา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 ไปห่างๆกันหน่อยกันเออห่างๆ
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยคนดีคนดี
นี่นี่ นี่นี่
ผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์
คนดีกูเชื่อใจแล้วกูเชื่อใจบักดอนละ
โอเคโอเคกูเสียใจมาก
กูเสียใจ กูเสียใจกูดอก
กูเชื่อใจบักดอนไอ้สัว
โอเคโอเค
มึงฆาตกรเล่นยากแล้วมึง กูว่าหนึ่งในนี่อาจจะมีฆาตกรคนหนึ่งเลย
บุกเอ้ยมีคนหาย
เฮ้ยคนหายอ่ะ
เฮ้ยหายว่าคือบ่มา
มีคนหาย
คนหายไปเห็นยังเลย
ว่ะ คือบ่มาว่ะคือบ่มาว่ะ
บอกไม่ คนเก่า
เป็น
คนเก่าเลยมันมันมากล้าขาเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน
เอามาพุ่งตายว่ะ
เออ
เอาพวก
มันตายอยู่แถวๆ
ไอ้
พวก
ใกล้ๆใกล้ๆหมองมึงตายเลย
เหี้ย
พวกพวกแห่ง พวกพวกแห่งตายก่อนละ อะไรกันนี่ให้ตายเถอะมันสั่งมันช่างไว้ซะเลย
ข้างไว้แล้วก็โดนลูกทอแล้วก็ไปหาบักดอมมันเลย
อ่า
เอ้าพุ่งตายตอนไหนวะ จะเล่นเมืองเลยแม่ง
โพนี่โพนี่ตาย My Little Pony My Little Pony
หัวใจกูเต้นตุ๊บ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 แม่งบอกไปจับกูได้อยู่
กู panic กูสงสัยทุกคน
เหี้ยเลยแม่ง
ว่าเราว่าว่าเส้นคิวกูโหดขนาดใดวะมึงเบิ่งคิวกูนี่เทพขนาดใด
กูไม่ถึงสองตาติดเลย
เออ
อาจจะสามตาก็ได้
เอออาจจะรอบที่สามนะ เฮ้ยโหวตปะ
เฮ้ยหัวมันออกก่อนเลย
เดี๋ยวใจเย็น
อาจจะเป็นมันบอกใหม่
เดี๋ยว
เอ้า
ตอนแรกก็บอกว่าแฟนบอลวะ
ว่ามันกูว่ามันกูเป็นคนดี กูเป็นคนดี
ฝันไปเลย
อือหืออือหืออือหืออือ อย่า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 ดอมอย่าพูด
ตื่นตระหนกกันเองเลย
เออ หลังกูจากหลังจากกูเล่นเกมผีนั่นมา เย้เหี้ย อันเดียวเฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยสัตว์ อ่าไป เฮ้ยบักยูนิคอร์น กูเห็นมันเท่าไหร่ไปกูโคตรปันเลย ตัวละคร ชาวหลอกชาวหลอก ฟุกรู้จักเพลงนี้วะฟุก กรีดยางอยู่ใต้มีปลอดภัย เฮ้ยบักบักพกบักพกบักพก
ฮะ
ต่อหน้าต่อตา
แค้นเลย
ต่อหน้าต่อตา
เพื่อน
เอ้ยโดดลงหลุมด้วยนะโหลดลงหลุมก็หากูด้วยนะ
แค้นเลย มึงแค้นกูเลย
ไม่เนียน
ไม่เนียนพวกไม่เนียน
ไม่เนียนเลย
แรงแค่ไหน
เพิ่งสดๆใหม่ๆเลยนะ
ไปเล
ไปเลยไม่ไง
ย
ไม่จะพาขึ้นแก่กูค่ะ
อืม เจอกู มีโหวตกูด้วย ค่ะตอนหน้าเจ้าตานั่นกูกำลังไปเติมน้ำมันอยู่
ไม่เนียน
เยี่ยม ต่อหน้าต่อตาโดนมีการโดดลงหลุมเลยนะ มีการหันมาเบิ่งกูเลยกระโดดลงหลุม โอ้บอกพวกเป็นเบิ่งแต่นี่แบบนี้แบบนี้เสียงแบบนี้มาเลย
เป็นสองตาที่ดีเราบอกว่าเด้อ
สองตาสองตามีมีโอกาสแน่
เราจะเป็นกู
มีโอกาสแน่เว้ย มีโอกาสแน่ ว่ากูเป็นกูเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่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 กูไม่ได้เป็น กูต้องมาแก้ไฟไว้กูแก้เองชู ชู อ่า อย่ามีมีพยานอยู่มีพยานอยู่บอกแดงอย่า
กูยาพานอยู่กูยาพานอยู่เราเองเราเอง
เห็นเห็นพี่ประตูเมื่อกี้นะกูอ่ะ
ผิดประตูทำไม
ปิดประตูตีแมวกันเลย ดูจากคิวนี่เห็นไหม โดนแน่ดอม ตายตายยังเขียดตายแน่ๆ
อืม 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 บอลลูนแมงเลย
ไม่ไงกดเลย
อะไรกัน
ก้อนโบได้จ้ะ
อะไร
รอรอเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนว่ามีไฟตายว่าตรวจตรวจตรวจ
เนี่ย กูมีเครื่องสแกนเอาเอากูมีเครื่องสแกนเอาเอาเอากูมีเครื่องสแกน
อ่า เครื่องสแกนไว้เด้
เออกูมี
อ่
อ่
เครื่องสแกน
า
าโอเคไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
มาเบิ่งกูนะมาเบิ่งกูนะ
เฮ้ยสงสัยอย่างพวกเอ้ยมาสงสัยมาสงสัยอย่าง มาสงสัยอย่างเอ้ย
รู้สึกมันบอกมากแปลก
แม่มึงโอ้ยมึง สงสัยมึงไปด้วย
โอ้ยกูบอกว่ามากเลยกูบอกว่ามึงเบิ่งคิ้วกูคิ้วคิ้วคิ้วมึงเบิ่งคิ้วกูดิคิ้วกู
skip นะ skip skip
อ่า
skip skip
มึงเห็นบ่คิ้วกูนี่คิ้วกูเอ้ย ไอเชี่ยนี่
ๆการบวช
อ่า
เป็นยังเป็นยังที่สงสัยมันเป็นยัง
เพราะ
โอ้
อ๋อ โอ้แค่สงสัยเลยเหรอสงสัยสงสัยสงสัย
สงสัยสงสัย
สงสัยนะสงสัยเลยนะ นั่นน่ะมันกดอีกละกูว่ากูว่าแค่ตะก่อนโตเก้านะกูว่า
ไม่ ไม่หรือเปล่าเนี่ย
กูว่าโตเก้าแน่มักสีสีฟ้าน่ะ
มาก็ยังมาสงสัยกูติ
มันมักใส่สูตรนี่
ไผ่
มึงอ่ะ
โอ้
มึงอ่ะไม่
เอาไปฟังหนึงกูจะฟังขวาแล้วฟังซ้าย
อ่า เดี๋ยวกูไปขวาเดี๋ยวกูไปขวาโอเค
โอเค
กูมีกูรู้สึกว่าบักใดแตกบางคน เอ้ยบอบอมันกูอืมบอมีไฟบอมีศพ <laughs>
แต่สิ ยืนยันนอนอย่างนั้น
ไม่
นอนอย่าง
<laughs> นอนยัน <laughs> ภาษาอีสานวรรณคำ
เอ๊ะแปลก
ยันแปลว่าถีบนะฮะ ไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้รวมแบบนี้นานเลยนะฮะ นั่นน่ะ น้องฟุกนะไม่ได้รวมแบบนี้นานละ
เออ
ปกติปกติไม่ได้รวมกันนานแบบนี้นะ
อย่าแพ้
เพราะว่าช่วงนี้อ่า
อย่าอย่า
มีอุทกภัยใหญ่หลวงมากมาย
บอกแป๊กกูจะเป็นกูกระบ้าบอกแป๊ก
<laughs> สงสัยกูขนาดนั้นเลยเหรอ
มาดูลาดแล้วก่อนว่าเมื่อกี้นี่มึง
ไม่เว้ยกูว่าเป็นเว้ย
เฮ้ยสูจะเฝ้าอย่างกันไปสแกนมือก่อน หา กูกูมาฝั่งซ้ายสูไปฝั่งขวา
อ่าอ่าฮะฮะฮะ
โอเคโอเค
โอเคก็แล้ว
บอกแป๊ก
อย่าเอ้ยกูมาเกี่ยว
บอกแป๊กพันล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยบอมาเกี่ยวมาเกี่ยว
มีกูเอาเงินลงเลยเลย
บักดอนตาย
พันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ะเดี๋ยวนี้
บอกรอตาย
บักดอนตาย
ปวดบอกแป๊ก
บักดอนตาย
ปวดบอกแป๊กปวดบอกแป๊ก
เฮ้ยบักไหนมีแนวกดเลย
รอบตายอยู่ไหน
บ่ฮู้บ่ฮู้กูกดเบิ่งอันอันอย่างว่าที่มันเป็นชีพจรน่ะ
อันนี้บอกรอตายไปแล้ววันนี้แป๊ก
อ่าบักดอนตาย ฟุกฟุกมาห้องกลาง
อยากจะร้อง บอกรอตายไปอีก
นะ
ไอ้
เฮ้ย
นี่บอกแป๊ก
บอกว่าเป็นกู ว่าเป็นกู
เดี๋ยว สู
ว่าเป็นกู
ใจเย็น
ว่าเป็นกู
เย็นก็สิเฮ้ย
มันมีบักเดียวเท่านั้น
เฮ้ยมัน มันคือว่ากูคนเดียว
ขวาเลยว่ะ
บอกบอกไม่กูว่าบอกดองกูว่าบอกฟุกเว้ยมันขาดแล้วมันว่ากูแน่ๆมันคือเห็นมันคือหู้ว่าซบ
มันเป็นบักแป๊ก
มันคือ
ใจเย็นๆสู
มันคือหู้ว่าซบบอกฟุกคือซบบอกดองที่ไหน
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
กูลงกันเลยบอกแป๊ก
เฮ้ยบอกบอกเป็นกู
ไม่ต้องบอกแป๊กเชื่อกู
ว่าเป็นกูว่าเป็นกู ไอ้เหี้ย
อ่าเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดบอกพวก
บักฟุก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 
กูจ้างกูลงเลย
บักฟุก
มา มึงดูไอ้เหี้ย
บักไม่แล้ว บักไม่อ่ะ
โน
บักฟุก no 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 no
แพ้ว่ะ แพ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูก็สงสัยบอกไม่หรอกก็เป็นบอกแม่